านยาก่อนนะคะ บางคนแนะนำให้ทานยาตามที่หมอสั่งนะคะ ถ้าไม่ทานยาอาการจะกำเริบ เราต้องกินยา ตามที่หมอสั่ง กินค่ะต้องกินเนี่ยเดี๋ยวสั่งกาแฟ เดี๋ยวจะสั่งกาแฟ ที่เขามีของหวานด้วยนะที่เนี้ย มีเมนูของหวานด้วย Take away โอ้จะ2 โมงแล้ว3 4 5ถึงบ้านประมาณ5 โมง ถึงบ้านประมาณ5 โมง Take away สวัสดีค่ะ ทุกคนเขาจอเขาใจให้ด้วยนะส่งของขวัญให้ได้นะ ส่งของขวัญให้ได้ เพลงแม่จ้อลงมาอีกแล้ว ไม่ใช่เมื่อวานไงเมื่อวานตอนแต่งหน้าไง แต่งหน้าแล้วก็แบบแกล้งแต่งตัวเป็นไอ้ทำท่าเหมือนนาง
โอ้ดูครั้งแรกประทับใจเลยนะ โอ้ดูครั้งแรกประทับใจค่ะ
แกล้งแต่งตัวเป็นนาง
ใจค่ะ แล้วครั้งต่อไปจะมาดูอีกไหม ทำไมคนดูเยอะจังเลยใช่วันนี้คนดูเยอะมากเลย
ขอดูบิล <coughs> เอากาแฟดำด้วยแก้วหนึ่งนะคะ
สแกน สแกนจ่ายใช่ไหมครับ
สแกนจ่าย
ได้ครับ กาแฟ กาแฟดำใช่ไหม อันนี้ยัง
อเมริกาโน่เย็น
เดี๋ยวไปเพิ่มแป๊บนึง
โอเค เมื่อกี้ที่เรียกก็คือจะให้มาสั่งกาแฟเมื่อกี้ งานไม่ตื่นอีกแล้ว <laughs> พนักงานก็ไม่ตื่นอีกแล้ว ฉันเหนื่อย ทุกคนนี่เลยทุกคนนี่เลย นั่นแหละ เมื่อเช้าลงลิฟต์มาเมื่อเช้าลงลิฟต์มา หัวปวด กั้นหายใจลงลิฟต์มาเมื่อเช้าอะ เมื่อเช้ากั้นหายใจลงลิฟต์นะ ฝึกพลังปอดเลยอะเมื่อเช้าอะแบบ ไม่ ได้ อะไรรับได้แต่กลิ่นตัวรับไม่ได้จริงแพ้รับไม่ได้ แพ้ไม่ไหวกับกลิ่นตัว โซแพ้รับไม่ได้ <laughs> กลิ่นตัวไม่ไหวจริง พี่ๆต้องอาบน้ำนะคะก่อนลงจากห้อง พี่กล้วยขอบคุณนะคะพี่กล้วยเลี้ยงกาแฟแล้วเนี่ย พี่กล้วยเลี้ยงกาแฟแพรแล้วเนี่ย แพรจะได้ ค่ากาแฟจาก พี่กล้วยแล้วเนี่ย ทุกคนวันที่1เนี่ยรับรางวัลนะใครว่างมานะ วันที่1รับรางวัล วันที่1รับรางวัลนะคะใครว่างมาเจอกันได้ เขาขยันให้แล้วก็ขยันรับ <laughs> เดี๋ยวแต่งชุดราตรีสวยๆนี่นะคะ วันที่1กันยานะคะ รับรางวัลที่ หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์นะคะพระราม6พระราม6พญาไทนะคะ ที่หอกรมประชาสัมพันธ์หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์ งานเริ่มตั้งแต่เที่ยงนะคะลงทะเบียนตั้งแต่เที่ยง มีเดินพรมแดงด้วยนะเป็นงานเดินพรมแดง ที่ <laughs> โอเคแค่นี้ก็ได้โอเค
นี่เก็บเลยไหมครับ
โอเคเก็บเลยค่ะ พี่เปลี่ยนเป็นแก้วเทคเอาท์ให้หน่อยได้ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปแล้ว
ได้ครับ
น้ำฝนมาค่ะน้ำฝนไปด้วย ใส่บาตรแล้วต้องกรวดน้ำไหมไม่จำเป็นค่ะ ไม่จำเป็นถ้าไม่มีไม่จำเป็นถ้ามีก็กรวดปกติ ใช้ชีวิตให้ง่ายๆไม่จำเป็น แล้วแต่นะไม่เชื่อประโยค9แล้วจะเชื่อใคร ก็แล้วแต่เลยนะถ้าไม่เชื่อประเรียน9ก็แล้วแต่ ประเรียน9นะ ต้องตื่นก่อน ประเรียน9นะคะต้องตื่นก่อน ไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะนี่ประเรียน9นะ ห้องน้ำตรงนี้มีแล้วแบบนั้น กินกาแฟ เดี๋ยวพี่อบินมาได้เลยนะคะ
ได้ครับ
อันนี้คือรวมแล้วเนาะ
รวมน้ำนะ
ร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย800 กว่าบาท <laughs> ทำไปเถอะ ทำงานได้ไปเพื่ออะไรทำงานได้ก็เพื่อกิน ทุกวันนี้ไม่สนค่ะกิน อยากกินอะไรก็ต้องกินชีวิตมันสั้น นะคะ มีเวลาว่างให้กับตัวเองบ้างแล้วก็ได้พักผ่อน ชีวิตอะ หาเงินไปทำไมหาเงินแล้วไม่ได้ใช้ ไม่เอา ไม่เลิศ เตรียมตัวแล้วนะคะเดี๋ยวจะขับรถกลับที่ว่าจะไปจตุจักรไม่ไปแล้วดีกว่าเดี๋ยวตอนเย็นรถมันติดกลับบ้านมันจะมืด ไปแล้วเดี๋ยวก็ซื้อของอีกพลุงพลังอีกทีเนี่ยมือหิ้วกลับบ้านไม่ไหว เป็นคนซื้อของเก่งมากไม่อยากไปอ่ะ กลัวเสียตังค์กลัวเสีย ชีวิตคุณแม่ กลัวหมดเงิน กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่าเพราะเดี๋ยวต้องมาอีกอยู่แล้วกลับบ้านก่อนเลย กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวจะต้องเสียตังค์ถ้าไปต้องเสียตังค์อีก กลับบ้านเอาตังค์กลับบ้านดีกว่า เอาตังค์กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวจะหมดตังค์ ไปเรื่อยๆค่ะขับรถดิฉันขับรถชิลๆฟังเพลงฟังอะไร ชิล ขับรถ3 ชั่วโมง เดี๋ยวไปนั่งไลฟ์ที่บ้านดีกว่ากลับไป 5 โมงเย็น จะกลับบ้านค่ะคุณอะไรเนี่ย มาทำงานเมื่อคืน ทำงานเสร็จรับตังก็กลับบ้านชีวิตคุณแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับบ้าน เดี๋ยวก็มาอีกอยู่แล้วไงก็เลยขี้เกียจยังไม่อยากซื้ออะไร วันที่31ว่างเดี๋ยวเข้าไปเที่ยววันที่31วันที่30มีบรรยาย ฝากด้วยนะคะงานนี้วันที่30เป็นงานนี้ งานเยอะ เห็นแบบนี้มีงานนะไม่ใช่ว่าไม่มีงานนะ มีงานนะคะ ต้องตื่นก่อน ไม่ใช่ว่าไม่มีงาน เป็นคนมีงานมีการ ได้รางวัลสาขาด้านการขายออนไลน์ดีเด่น ไม่อยากจะตื่น ขอบคุณค่ะ นี่30 สิงหาเป็นงานนี้เดี๋ยวให้ดู3 โมง ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะโอ้โหเซ็นทรัลเวิลด์นะ งานใหญ่นะเซ็นทรัลเวิลด์นะ มีแอนทองประสมคิดหอวังพลอยเชอร์มานแต่น่าจะคนละวันกันเขามีหลายวัน เดี๋ยวฉันดูกำหนดการของฉันก่อน ของฉันเป็นวันไหนวะ อ๋อของเขาเป็นของฉันเป็นช่วง 6:40 ฉันพูดเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ30เจอกัน30เจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ชีวิตคุณแม่ ทำไมแพรรี่ไม่ไปแถลงข่าวที่ปอท.กับทนายและต้นอ้อมึงจะให้กูไปทำไมไอ้โต้ง เดี๋ยวกูด่ามึงก่อนลงไลฟ์อะไรไอ้ควายมึงจะให้กูไปทำหาอะไร ให้กูไปยืนเป็นไม้ประดับทำไมเรื่องมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับกู กูไม่ใช่คนหิวแสง กูไม่ใช่เป็นคนหิวแสง ไม่มีบทมึงจะไปทำไมไปทำหาอะไร ไม่ใช่ตัวประกอบมันไม่ได้เกี่ยวกับกูมันไม่ใช่เรื่องที่มันเกี่ยวกับกูกูไม่ใช่นักกฎหมายกูไม่ใช่คนที่ไปฟ้องเขา พี่ต้นอ้อเขาต้องไปเพราะเขามีประเด็นกันเขาฟ้องกันเลย ทนายอนันต์ชัยเขาต้องไปเพราะว่าเขาเป็นคนยื่นเรื่องกูไม่เกี่ยว มึงให้กูไปทำไม มึงให้กูไปทำไม มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับเราเราไม่ต้องไปหาแสงหาซีนทุกเรื่องมันไม่ใช่นะ คนเรา มันไม่ถูก เข้าใจไหมต้องตื่นก่อน มันไม่ได้เกี่ยวกับเรา ไม่ได้เกี่ยวกับเรา เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ อย่าหาว่าหยาบคายเข้าใจไหมคะคุณพี่ขาเข้าใจไหมคะ คุณพี่เข้าใจไหมคะ คุณพี่ต้องเข้าใจแพรรี่ด้วยนะคะ คุณพี่ไม่เข้าใจแพรรี่เลยอ่ะ ฮะ คุณพี่เข้าใจแพรรี่ไหมคะ รอบแรกไปเพราะว่าไปให้ความเห็น ก็ให้ไปแล้วครั้งหนึ่งก็จบ รอบแรกที่ดิฉันไปเพราะว่าไปให้ความเห็นเรื่องนี้ดิฉันยังไม่เคยพูดออกสื่อไง ก็ไปแล้วพูดออกสื่อแล้วมันต้องจบมันจะไปอีกไม่ได้ แต่อย่างอาจารย์อนันตชัยท่านต้องไปเพราะว่าอาจารย์อนันตชัยท่านแบบ เป็นผู้ร้องเรียนเลย พี่ต้นอ้อเขาก็มีคดีความกัน นะคะ พี่รบกวนช่วยเข้าใจดิฉันด้วยฉันไปทุกงานไม่ได้แล้วบางทีฉันก็ติดงานดิฉันอยู่ต่างจังหวัดดิฉันไม่ได้อยู่กทม นะคะคุณพี่ต้องเข้าใจแพรรี่ด้วยนะคะ เอ้า รูปไหนอะ งง พี่เดี๋ยวจะไปแล้วนะ เดี๋ยวจะไปแล้ว ขอลงงานไว้ก่อนลงงานไว้ก่อน ลงงานก่อนลงงานไว้ ลงงานก่อน
ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ไปไหนเลย ไปสารคามไม่ใช่เหรอ ไปสารคามไป อุ้ย เขาจะให้ไปบ้าน ไปสารคามแล้วก็ไปนครราชสีมา ไปเอามะนาว เอาคัน ไปไหนเลย มันเยอะมะนาวเยอะมาก
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วทุกคน24ครับ สวย ทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วแป๊บหนึ่ง จะไปแล้วเท่ากับก็ยังนั่งอยู่ ชีวิตคุณแม่ อ๋อ สวัสดีค่ะทุกคน ขาขึ้นเหน็บขาขึ้นเหน็บ ขาขึ้นเหน็บ ขาขึ้นเหน็บ ขาเป็นเหน็บ ขาขึ้นเหน็บ ไม่ได้ทำเลยนะแค่เอาวางแค่นั่งแล้วเอาขาพาดขาอีกข้างหนึ่ง ขาเป็นเหน็บ ขาเป็นเหน็บ ทุกคนไปก่อนนะทุกคนไปก่อน ทุกคนไปก่อนต้องขึ้นรถละ เดี๋ยวถึงบ้านมืดไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันประมาณสัก 5:30 6 โมง